นี่นะเออมีคลิปโน่นนี่นั่นนี่นะ
โอ้ย วางแผนอยากไปวังเวียงอยู่
เอา
เพราะว่าไปวังเวียงมันจะคุ้มกว่าที่อื่นเลย
มัน
หนึ่งภูเขา
ได้เจออะไรบ้าง
สองน้ำพวกอะไร
ขาไปขากลับ
หืม
ขาไป
อ่าพิมพ์เข้าไปดูในอันนั้นดีนะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่อ่ะ
ใน ไอ้เฟซบุ๊กนะพิมพ์คำว่าวังเวียง
อือฮึ
แต่ว่ามันต้อง
คนละเท่าไหร่กี่พัน
มันต้องถามแจ็คก่อน มันต้องถามเฮียแจ็ค เพราะว่ามันคนละเท่าไหร่นะ มันต้องเก็บเงินก่อน ปีหน้าค่อยไป ปีหน้าปีฮื้อนะ
ไปลาวเนี่ย ห้าคนถ้าไปแบบ ไปแบบค้างคืนคืนหนึ่งหรือเปล่านี่แหละ มันก็ตกคนละพันกว่าเองนะคนพันนิดๆเอง
โอ้ยวังเวียงมันไม่ใช่ มันเป็นลาวเหนือนะ ต้องเข้าทางไอ้
ไม่ไม่ไม่ถึง
อุดรทางโน้นนะ
อันนี้ลาวใต้นะนะ
เออ
วันนั้นเจบอกว่าอู้จะตกคนละสามพันสามวันสองคืน คนละสามพันเลยเหรอโอ้
อืมพี่สู้ไปกลับดีกว่าเว้ยคนละพันเองไปกลับ
เยอะ อืม
อืม ไปกลับก็ได้ดูทั้งสามตก
ค้างคืนก็ เอออันนี้ก็ ค้างคืนคืนหนึ่ง มันโปรแกรมมันก็มีทัวร์อ่า ทัวร์ปุ๊บก็มีโรงแรมสามดาวไอ้สองดาวสามดาวสี่ดาวไม่ไม่มีถึงห้าดาวหรอก อ่า
อืม
เหมือนเราไปนอนที่ผ่านมาโรงแรมจำปาสักพาริสก็ สามดาวเอง
มันก็เคยไปมาแล้วนะ มันก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ตรงนั้นนะ
อ่า
อืม
อืม
อามผลไม้ไม่อาม
อืมอิ่มแม่ ยังก่อนครับ ผลไม้อะไรยังเต็มบ้านอยู่ยังไม่เคยได้กินอยู่ <laughs> ไม่กินด้วย
พี่กินของหมักของดองไม่ค่อยได้
นี่นี่พักยกมาก่อกวนนี่นี่ เดี๋ยวก็กลับไปห่อต้มอีก หมูยังเหลือเยอะเลยนะ
อืม
กำลังกำลังห่อได้หม้อหนึ่งเมื่อกี้กับยายนึก
อืม
เนี่ยเอาจนขอบตาดำแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนยังตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย
สองคนสองคนมา
ยายนึกก็ห่อตั้งแต่เที่ยงคืน
โอ้โห
อามก็กรีดยางกับตาสิทธิ์ตั้งแต่เที่ยงคืนนี่ ตาสิทธิ์กำลังนอนมั้งนั่น
เห็นแต่สิแกบ่นอยู่ยางแกตายเยอะแกบอก ยางที่แกปลูกอ่ะพี่ว่า
ไม่รู้แกปลูกยังไงไม่รู้
ปลูกยางไม่ได้ใส่ฟูรดานบ่บ่หรอวะอ้าวอ่ะเอ้ย ปลูกยางไม่ต้องรองพื้นฟูรดานก่อนถ้างั้นปลวกมันอื่นกินหมดเลย
ก็ ก็ลุงว่าปลูกเลยมันไม่ต้องรองไม่ต้องอะไรอย่างนี้แกแต่ละคนก็ใส่เลยแล้ว ไม่รู้แกแล้ว
พี่นะขนาดแปดไร่นะพี่ยังซื้อฟูรดานหกกิโลเลย แปดกิโลนะถุงละแปดกิโลหรือเปล่าแปดหกกิโลนะ
อืม
หกกิโลเนี่ยประมาณห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบ
ไม่ก็มันปลูก มันมันปลูกก็ถูกฝนพอดีแต่ถ้าพวกปลวกอะไรไหมมันก็มีอยู่
พี่สั่งคนงานให้รองพื้นน่ะข้างล่างเนี่ยฟูรดานปั๊บปั๊บปั๊บถ้าเหลือใส่ข้างบนต่อ หนึ่งป้องกันปลวก
อืม
เพราะว่าพี่เคยเจอมาแล้วไง
เราเข้าใจแต่นี่แต่นี่
เออ มันโอ้ยรากอ่อนๆของต้นยางมันชอบมาก
มันก็แมนยูมันหอมแล้วต้นยาง
เฮ้ยมันได้กลิ่นเลยล่ะ
ทีนี้ก็ไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้ว่ามันตายเยอะขนาดไหนอยู่
ตายเยอะอยู่นี่ยินว่าเราใช้ไปสาม
เพราะว่าไม่ใช่ว่าปลูกถูกแรงนะปลูกก็ยังถูกฝนอีกนะตอนนี้
งงอยู่เห็นแกบอกว่าแกอยากปลูกพันสองห้าหนึ่ง
โอ้แมวเนาะ
ทั้งทั้งที่แกสั่งหกร้อยมาเยอะนะ
หกร้อยเกินไปแล้ว
แต่ว่าพี่สองห้าหนึ่งเลย
สองห้าหนึ่งเรื่องหน้าตายเป็นยังไงแต่ถึงหน้าตายยังไงเข้าใจอยู่ว่ายางมันหนักมันออกปริมาณมันออกเยอะ
พี่เน้นปริมาณเยอะเพราะว่าถ้าจบมาเนี่ยเพราะว่าลูกพี่จะเรียนปริญญาตรีช่วงนั้นพอดี
โอ้ยหกศูนย์หกศูนย์ก็ออกเยอะคือกันมันอยู่ที่ว่าใส่ปุ๋ยบ่บ่ใส่มันก็คือเก่า
พี่ต้องเน้นเยอะก่อน
หกศูนย์มันก็ออกดีออกหนักเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันออกไม่สู้สองห้าหนึ่ง
อืม ก็พี่ลุยสองห้าหนึ่งแล้วเต็มเต็มเนี่ยสองห้าหนึ่ง หักแห้งนะ เพราะว่า พันสองห้าหนึ่งเนี่ยมัน พี่ถามเพื่อนพี่ไอ้สดใส
อืม
มันมีพันสองห้าหนึ่งกับพันหกร้อยแต่ไรมันนะมีหลายแปลงอยู่สองสามแปลงนะมันก็ ถามมันนะว่าเฮ้ยมึงชอบ ไอ้อะไร พอกันว่าสองห้าหนึ่งกับหกร้อยมันบอกว่ามักสองหาหนึ่งลายกว่า ยางออกเยอะกว่าอะไรกว่าดีกว่าอะไรกว่า
สองห้าหนึ่งนี่มันข้อจำกัดของมันก็คือเอาพูดจริงๆนะอายุต้องได้เปลือกต้องได้คุณ
เออ
คุณถึงกรีด
อืม
แต่ส่วนมากคนเราเนี่ยแค่ถ้าต้นเท่าโคแค่นี้เนี่ย แค่นี้เราก็กรีดแล้ว
อืม
เปลือกมันบางเมื่อเรากรีดมันกรีดมันกรีดได้แต่มันสร้างเนื้อเยื่อมันสร้างไม่หนามันสร้างบางอีก แล้วทำให้ยางออกหวานมันจะหนามันไม่เต็มที่
คือพี่พี่ตั้งเป้าว่าประมาณแปดปีเลยนะถึงจะเกณฑ์
แต่ถ้าเอาไว้ให้มันได้อายุได้ขนาดลำต้นแบบอันนี้หรือคัดต้นกรีดนะหมายถึงว่าคัดต้นกรีดก็คือต้นที่โอบโอบหนึ่งเลยโอบโอบคือโอบโอบนิดๆเนี่ยโอบให้มันได้โอบ
อืม อืม อืม
อ่าอันนั้นคือโอเคเปลือกมันโอเคได้แต่บางคนก็
พี่ พี่คิดว่าพี่จะเกรียนเนี่ยตอนอายุเกือบสี่สิบเก้าห้าสิบเลยนะอ้าว
มันไม่ได้ไง แต่ช่างมันเรากินไปเรื่อยเอาไงเออ
ไม่ไม่ว่าพี่จะกรีดนะพี่พี่อยากให้มันแปดปีแบบสมบูรณ์เต็มที่เลย
ก็ ก็ถ้ามันได้
อืม
แปดเจ็ดแปดปีแบบเอาแบบ
เอาแบบสมบูรณ์เลย
ต้นใหญ่อ่ะก็คือมันก็โอเค
คือบางคนก็บอกว่า
แต่คนเราใจร้อนไง
คือบางคนเขาบอกว่าหกปีก็กรีดได้แล้ว
ก็นั่นก็คนใจร้อนไงมันกรีดมันกรีดได้แต่เปลือกมันบาง
ห้าปีก็กรีดได้แล้วเขาบอกว่าพันธุ์นี้มันโตเร็วเออแต่ว่าพี่คงไม่กรีดหรอกพี่
เปลือกมันบาง มันโตมันโตได้ตามปุ๋ยอยู่แต่เปลือกมันบาง
แต่พี่จะกรีดเนี่ยตอนอายุนั่นแหละสี่แปดสี่เก้านะเจ็ดแปดปีนะ ปีหน้าพี่จะปลูกพังออรัสอีกสี่ไร่
ยอมนะเหมือนของลุงนี่สองห้าหนึ่งอยู่ไร่บน ออกกรีดหน้าไม่ยาวหรอกหน้าสั้นอยู่แต่มันออกออกมาทำไมจริงยางพ่นหนักแต่เพียงแต่ว่าถามว่าหน้าตายเยอะเหมือนกันไหม มันก็ตายเยอะไม่ว่าสวนไหนก็ตายเยอะบอกเลยว่าให้ตายนี่ตายเยอะ
อืม
แต่ถามว่ายางออกออกดีไหมออกดีมันหนักไหมหนัก
อืม
มันก็ต้องมีตายบ้างนะมันไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนไหนแต่
พี่ก็เลยอยาก ทดลองสองห้าหนึ่ง เกษตรกรฟันธงมาหลายคนสองห้าหนึ่งลุย
แต่เพียงแต่แบบว่านั่นแหละคืออายุให้ได้นะไม่ใช่ว่าต้นเล็กยังไม่ถึงคุณก็กรีดก็กรีดอย่างนี้
โอ้ยหน้าตายเลยนะ
คือมันต้องให้มันได้เปลือกหนาที่โอเคก่อนคุณค่อยกรีดไม่ใช่ว่ารีบกรีดเอานะ มันก็คนเรามันก็
เอ๊ะทำไมสองห้าหนึ่งมันโตเร็วจังเลยวะ
ไปเร่ง ไอ้
ยืดไหวเว้ย
ไอ้เรื่องของโตเร็วเนี่ยมันมันก็โตมันก็เป็นตามสายพันธุ์มันแล้วก็มันขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยของเราเช่นเราเนี่ยใส่ปุ๋ยยังไม่ได้เนาะปีละสองครั้งคือต้นฝนกับ ก่อนปลายฝนอ่าก่อนหมดฝนแต่คนเราชอบใส่แค่ครั้งนึงบางทีมันไม่มีเงินยังปุ๋ยมันแพง
พี่ว่าจะใส่ปุ๋ยพี่ยังไม่กล้าเลยเนี่ยพี่ว่าต้องให้มันติดสักเดือนหนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยโต
ให้มันได้สักเดือนก่อนค่อยค่อยค่อย
แต่ก็ต้องคำนวณนะเพราะว่าอีกเดือนหน้าเนี่ยตุลาฝนมันก็จะเริ่ม
สิงหากันยาตุลาเนาะ
น้อยน้อยน้อยลง ใช่
บ่ใส่หรอกเว้ยปีนี้
มันมันอาจจะน้อยลง ก็ใส่ก็ใส่โรยๆเหยาะๆเอาแบบนิดๆหมายถึงว่าจิบนิดๆไม่ต้องมากนะก็คือทิ้งไว้ก็ยังดีดีกว่ามันไม่ได้ช่วยกระตุ้นอะไรเลย
อืม
ใส่ใส่ได้แต่ถามว่าหมดเยอะไหมไม่เยอะหรอกถ้าจิบจิบใส่น่ะเพราะว่ามันเป็นยางอ่อนโรยๆหน้า ตอน
แต่ว่าถ้าใส่ปีหน้าชัวร์ดีกว่า
ก่อนหมดฝนน่ะ ใส่
ชัวร์ดี
บอกว่าปีนี้ก็ บำรุงให้รากเขามันรีบติดดินไว้ก่อนนะ
คือปีนี้ต้องต้องยอมรับว่าปีนี้ต้องยอมรับว่าพี่ปลูกช้า
ปีหน้าก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มใส่ อืม ช้าไหม
ปลูกช้า
กันยาก็ถือว่าช้าเพราะว่าเข้ากันยา
ไม่ไม่สิงหาประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสิงหา
กว่าอ่าก็จริงสิงหามากันยาปุ๊บ งั้นระยะเวลาอีกไม่กี่เดือนมันจะหมดฝนถามว่ารากเขาเนี่ยมันออกถึงถึงที่เราขุดหรือยัง มันก็ยังไม่ออกแผ่เท่าไหร่นะเข้าใจไหมมันก็ยังอยู่ในในบ้านอยู่มันยังออกไม่เยอะ
อืม อืม
เป็นช่วงที่ว่าเขาก็ต้องสร้างรากเขาก็ต้องตั้งต้นเขาให้มันอยู่ได้ก่อนนะเพื่อประทังชีวิตอยู่ได้
อืม อืม
ไม่งั้นน่ะเออ ตาย
บ่ได้พรวนดินพรวนหยังเลยใส่ขุดเสียมหลุม
ไม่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 มันไม่ต้องห่วงเพราะว่า เราก็ต้องเข้าใจว่าอย่างพี่อ่ะรีบทำให้มันจบเพราะเหตุผลว่าเออเราก็รู้ว่าที่ของเราเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม
อยู่ห้วยจันทร์ที่ของเราเป็นยังไงเราไม่สามารถที่จะ เข้าใจไหมว่าทำให้มันแบบสวยงามผ่าเผยได้ <laughs> อย่างนี้
ทำเร็วมากเลย
มันก็ต้องรีบทำรีบเสร็จนั่นแหละ
อ่าคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สวัสดีครับ